ท่านอ้นทำบุญวัดพระธาตุพนมไม่ถือตัวแจกพระให้กับมือประชาชน จากกรณีท่านอ้นวัชเรศ วิวัชรวงศ์มีกำหนดการเดินทางจากประเทศสหรัฐอเมริกามายังประเทศไทย โดยถึงประเทศไทยในวันที่ 4 ธันวาคม 2566 ซึ่งการเดินทางครั้งนี้ได้รับการยืนยัน ว่าเป็นการเดินทางมาเป็นการส่วนตัว และถือเป็นการเดินทางมาประเทศไทยเป็นครั้งที่สองก่อนหน้านี้ ท่านอ้นเดินทางมาประเทศไทยครั้งแรกเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2566 และใช้เวลาทำกิจกรรมต่างๆอยู่ในประเทศไทยประมาณ 7-8 วัน โดยครั้งนี้ท่านอ้นเดินทางมาเป็นการส่วนตัว ตั้งใจร่วมทำกิจกรรมน้อมรำลึกพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และทำกิจกรรมเนื่องในวันพ่อวันที่ 5 ธันวาคมรวมถึงเดินทางท่องเที่ยวตามจังหวัดต่างๆ ซึ่งมีกำหนดการจะอยู่ประเทศไทยนาน 14 วันหรือประมาณ 2 สัปดาห์ ล่าสุดวันที่ 13 ธันวาคมท่านอ้นได้โพสต์ภาพและข้อความลงในเพจวาชไรซอนวีวาชรวงศ์ ระบุว่ามาทำบุญที่นครพนมวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารปีนขึ้นไปถึงชั้นบนคนข้างล่าง คงกลัวว่าผมจะหล่นทับหลังจากโพสต์ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกันล้นหลาม